มาดูกันนะ แนวนี้ให้เราทำอะไรนะคะ แนวแบบนี้นะ ให้เราเรียงลำดับประโยค
โอ้
เรียงลำดับให้มันเป็นเรื่องราวอะนะคะ
ยาก
ถามว่ายากไหมก็ยากนิดนึง แต่เขามี choice อะไรบางอย่างให้เรา ครูบอกเลยนะ แนวแบบนี้นะคะ ก่อนทำเตือนตัวเองก่อนว่าดู choice ก่อน อย่าเพิ่งรีบอ่าน เพราะ choice จะช่วยเรา อย่างเช่นนะ ข้อ ห้าสิบเจ็ด choice บอกเราว่า คา ต้องขึ้นต้นอันที่หนึ่งแน่นอน แล้วเราจะไปนั่งไล่อ่านจากคานาดาลาให้เหนื่อยทำไม เราก็อ่านเราต้องรู้เลยว่าคาต้องขึ้นอันที่หนึ่งก่อน แล้ว choice บอกเราว่าไม่ดาก็นานะ ไม่ดาก็นาต้องเป็นอันที่สอง เสร็จแล้วให้เราดูแค่นากับดา ไม่ต้องอ่านไม่ต้องไล่ไปถึงลา ให้ตัดสินใจก่อนว่าเราจะเอาอะไรขึ้นเป็นอันที่สองนะคะ โอเคเนาะ ลองดูแบบนี้นะเหมือนกันนะคะ ข้อ ห้าสิบแปด นะ choice บอกเราแล้วว่านาต้องขึ้นก่อน เราจะลั่งไล่อ่านจากคานาดาลาทำไม เราก็อ่านนาแล้วขึ้นกันเลยว่าอันที่หนึ่งต้องเริ่มจากอันนี้ก่อน เสร็จแล้ว choice บอกเรานะคะว่าไม่ลาก็ดาจะเป็นอันที่สอง ก็ให้เราอ่านไม่ดาก็ลา ก็ยังไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งอ่านคา เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าสองอันนี้อันใดอันหนึ่งต้องเป็นอันที่สอง ก็ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งอ่าน โอเคเนาะ แล้วเราค่อยมาดูซิว่าอันที่สามกับสี่น่าจะเป็นอะไร โอเคเนาะ choice ช่วยเราครึ่งต่อครึ่งแล้วนะ ต่อให้เราเดาแปลว่าเรา มันต้องถูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะนะคะ แต่ถ้าเราอ่านเองไปเรื่อยเลยอ่ะ ก็ เออ ก็อาจจะจะสับสนได้เนาะนะคะ อ่ะ อันนี้พอโอเคไหม เทคนิคนะคะ เทคนิคข้อที่หนึ่งเลยนะ ดู choice ก่อนนะคะ ดู choice ก่อน แล้วเราค่อยไปอ่านรายละเอียดนะ ต้องอ่าน choice ก่อนนะคะ แล้วไปอ่านรายละเอียดข้างบน อ่ะ อันนี้จำไว้นะ อีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ทุกอันที่ขึ้นต้นด้วยคำสันธาน ไม่สามารถเป็นอันที่หนึ่งได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ มันจะไม่สามารถอยู่แบบหน้ามากได้ คำสันธานคือมันจะไม่ขึ้นด้วยคือดีโก คือแดซอ คือรอนเด อยู่ดีๆ เพราะฉะนั้น เพราะอะไร อยู่ดีๆ ขึ้นมาแต่ว่าอย่างเงี้ย จะมาแต่ว่าได้ไงใช่ไหม เป็นไปไม่ได้เนาะนะคะ นะ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะคิดอย่างนี้นะคะ ไม่มีใครที่ตอบทากับลาขึ้นก่อน ยังไงเราก็ไม่เอาทากับลาขึ้นก่อน เพราะมันเป็นคำสันธาน มันขึ้นประโยคที่หนึ่งไม่ได้นะคะ ต่อมาเนาะ ลองดูข้อ ห้าสิบแปด ข้อ ห้าสิบแปด เขามีคำว่า ทาเมเนน คำแบบเนี้ย คำที่เป็นมีคำสันธานนะ แล้วต่อมาเป็นคำที่บอกเวลา อย่างเช่น ต่อไปอย่างเงี้ย มาทาเมเนน ตอบ ต่อ ต่อไปไหน <laughs> ขึ้นประโยคที่หนึ่งอย่างเงี้ย ไม่ได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ห้ามขึ้นประโยคที่หนึ่งนะ ไม่ได้นะคะ ต่อมานะ สิ่งที่ห้ามขึ้นประโยคที่หนึ่งอีกนะคะ ไหนดูดูซิมีไหม ในนี้ไม่มีอ่ะจะบอกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวบางอันอาจจะมีเนาะ บางข้ออาจจะมี คือคำที่เป็นพวกเรื่องของ อี คือ ชอ พวกนี้ขึ้นประโยคที่หนึ่งไม่ได้นะคะ อยู่ดีๆมาคนนั้น คนไหน อย่างเงี้ย อีซาราม คนนี้ คน คนนี้คือใคร อย่างเงี้ยไม่ได้ คือฮักแซงนักเรียนคนนั้น นัก นักเรียนคนไหน มันจะไม่ขึ้นประโยคที่หนึ่ง มันไม่รู้เรื่องอะนะคะ คำแบบเนี้ย อี คือ ชอ ไม่สามารถขึ้นต้นประโยคที่หนึ่งได้ เหมือนกัน มันจะไม่มีคำว่า อีร็อกเค คือรอน อะไรอย่างเงี้ย คือรอนซาราม คนแบบนั้น คนแบบไหน อย่างเงี้ย จะไม่รู้เรื่อง จะไม่สามารถขึ้นประโยคที่หนึ่งได้ จะต้องมีการกล่าวถึงมาก่อนนะคะ จะไม่พูดว่าทำแบบนั้น ทำแบบไหน คือร็อกเกเฮโย อย่างเงี้ย ทำ ทำอะไร อย่างเงี้ย ไม่รู้เรื่อง ไม่สามารถขึ้นต้นประโยคที่หนึ่งได้นะคะ โอเคเนาะ ให้จำไว้นะ คำแบบเนี้ยเนี่ย อีคือชอ อีร็อกเค คือร็อกเค ชอร็อกเก อีรอน คือรอน นะคะ ไม่สามารถขึ้นประโยคที่หนึ่งได้ โอเคเนาะ อ่ะจำไว้หน่อยเนาะ จำไปเลยเนาะ ลองมาดูกันนะคะ อันนี้ช้อยเขาบอกเรามาแล้วเนาะว่าคาต้องขึ้นต้นประโยคที่หนึ่งนะคะ คาว่าไงคะ
더운 여름에는 에어컨을 오래 사용합니다.
여름에는 여름คืออะไรคะ
ซัมเมอร์อากาศเอ่อฤดูร้อนค่ะ
ฤดูร้อนที่ทำไม 더운 여름
อากาศอากาศร้อน
ฤดูร้อนที่ร้อนถูกต้องเนาะ 한국의 사계절ได้หมดไหมสี่ฤดูของเกาหลีมีอะไรบ้างคะ
เคียวอุย
มี겨울อ่ะมีอะไรอีก
ผม
มีโพมมีอะไรคะ
ยอลืม
มียอเดิม อันสุดท้ายมีอะไรอีก
ไม่รู้ค่ะ
คาอึล
อ๋อค่ะอือใช่ใช่ค่ะ
겨울ฤดูอะไรคะ
หนาวค่ะ
เก่งมากโคมฤดูอะไรคะ
ใบไม้ผลิ
ผีเก่งมากยอลืมร้อนเมื่อกี้ตอบไปแล้วเนาะคาฤดู
ร่วงค่ะ
ร่วงเก่งมากเนาะนะคะอ่ะเขาบอกว่า 더운 여름에는ในหน้าร้อนที่ร้อนเนี่ยทำไมคะ ใช้อะไร
เอ่อใช้แอร์คอนนาน
ใช้แอร์คอนกันนานเปิดกันทั้งวันเลยถูกไหมเพราะมันร้อนเนาะแล้วเขาบอกเรานะว่าไม่นาก็ดาดูไว้นะถ้าอยู่ดีๆมีอีอีรอนอีร็อกเคอย่างเงี้ยแปลกแล้วเขายังไม่ได้พูดถึงอะไรเลยแบบเนี้ยไม่ได้เนาะมันจะอยู่หน้ามากๆไม่ได้นะคะอยู่ดีๆขึ้นมาสมมติประโยคที่หนึ่งนะบอกว่าในหน้าร้อนใช้แอร์นานประโยคที่สองคนนั้นคนไหนอย่างเงี้ยไม่ได้นะมันจะไม่มันจะไม่ต่อเนื่องกันเนาะอีแบบคนนี้คนนั้นคนไหนอันนั้นอันนี้อีกอดคือกอดชอกอดอย่างเงี้ยมันต้องมีการกล่าวถึงก่อนล่วงหน้านะคะมันต้องกล่าวมาแล้วรอบนึงเช่น อันนี้คือแอร์อย่างเงี้ยจะได้รู้อ๋อใช้อันนี้คือใช้แอร์ไม่ใช่อยู่ดีๆอันนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่รู้เรื่องนี้ไม่ได้นะคะนะไม่นาก็ดานะอ่ะลองดูนาก่อนเนาะนาบอกว่าไงคะ
에어컨 오,
온도
온도는 이십칠 เหรอคะ
이십칠ถูกต้องค่ะ 이십칠 도
이십칠 도로 하는 게 좋습니다. 좋습니다.
ต้องเนาะ 에어컨 온도 온도ได้ไหม 온도 แปลว่าอะไรคะ
องศาเหรอคะ
온도 แปลว่าอุณหภูมิจำไปเลยเนาะ 온도 แปลว่าอุณหภูมินะคะแถมให้นะคำว่า 온도 นะคะอุณหภูมิปกติแล้วเราจะพูดถึงหลักๆอยู่สองอันจริงๆแล้วมีสามอันที่ได้ยินบ่อยๆแต่ในชีวิตจริงจะได้ยินสองอันบ่อยที่สุดหนึ่งคือคีโอนสองคือเชโอนนะคะมีซูโอนด้วยนะแต่ว่าอันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่คีโอนคีมาจากคำว่าคงกีแปลว่าอากาศอากาศที่เราหายใจเนี่ยเรียกว่าคงกีไม่ใช่นาชีนะนาชีคือสภาพอากาศคงกีคือตัวอากาศจริงๆอากาศที่เราหายใจคีโอนคือเราอุณหภูมิอะไรอุณหภูมิอากาศเห็นเนาะเรียกว่าคีโอนเทมาจากชินเชแปลว่าร่างกายเทโอนเดาได้ไหมอุณหภูมิอะไรคะ
ไม่ทราบค่ะ เจโอ
อุณหภูมิร่างกายอุณหภูมิร่างกายมาจากชินเชอุณหภูมิร่างกายโอเคเนาะเวลาเราไปหา
โเจโอ
เขาวัดเชโอนนะซูโอนซูแปลว่าน้ำซวนก็คืออุณหภูมิน้ำโอเคเนาะเพราะฉะนั้นอุณหภูมิที่เขาเราจะได้พูดถึงบ่อยๆก็จะมีคีโอนเชโอนซูโอนอุณหภูมิอากาศอุณหภูมิร่างกายแล้วก็อุณหภูมิน้ำแต่ปกติชีวิตคนทั่วไปน่าจะได้ยินหลักๆอยู่แค่สองอันคือคีโอนกับเชโอนโอเคเนาะนะคะนี่ไปต่อเนาะเช่นเชโกอย่างเงี้ยเชโกคีโอนเชจอคีโอนเชโกแปลว่าสูงสุดเชจอแปลว่าต่ำสุดก็คืออุณหภูมิสูงสุดของแต่ละวันกับอุณหภูมิต่ำสุดของแต่ละวันนะคะวัดอุณหภูมิอากาศตรงนี้แล้วก็ประหลอดวัดอุณหภูมิเรียกว่า 온도계 เคตัวนี้มาจากเคซันจำได้ไหมที่แปลว่าคำนวณที่ครูบอกสิ่งที่เราใช้ในการคำนวณอุณหภูมิก็คือประหลอดวัดอุณหภูมิโอเคเนาะแต่สิ่งที่เราใช้คำนวณประหลอดวัดไข้อะนะคะเขาเรียกว่าเชโอนเกนะนี่จำไปหน่อยเนาะเชโอนเกคือประหลอดวัดไข้ เพราะอุณหภูมิร่างกายเรียกว่า 체온 นะโอเคเนาะส่วนอุณหภูมิกี่องศาใช้เป็นตัวเลขอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ 도 นะคะคือกี่องศา สิบ 도 โอ 도 ยี่สิบโอ 도 สิบองศาห้าองศายี่สิบองศาอะไรเงี้ยใช้ตัวเลขจีนนะนะคะถ้าติดลบนะจริงๆติดลบนะคะภาษาเกาหลีเรียกว่ายองฮา ยองแปลว่าศูนย์ฮาแปลว่าต่ำกว่าต่ำกว่าศูนย์ก็คือติดลบนะคะยองฮา สิบ 도 อย่างเงี้ยก็จะแปลว่าลบสิบองศา ถามว่ามากกว่าศูนย์มีไหมแบบบวกมีนะคะแต่ไม่ต้องพูดก็ได้เนาะ คือสูงกว่าศูนย์ไม่ต้องพูดก็ได้เนาะนะคะทุกคนปกติเข้าใจพูดกันว่าสิบองศาทุกคนนึกถึงนึกถึงสิบเฉยๆอ่ะเนาะไม่ไม่ต้องบอกก็ได้ว่าศูนย์กว่าสิบองศาเนี่ยทุกคนเข้าใจนะคะ 상แปลว่าบนสูงกว่าอย่างเงี้ยนะคะนะแต่ยองฮาต้องพูดเนาะนะคะอันนี้ต่ำกว่าต้องพูดนะคะโอเคเนาะเขาก็บอกว่ายี่สิบเจ็ดองศาทำให้มันเป็นยี่สิบเจ็ดองศาเนี่ย 좋습니다ดีไหมคะ
ดีค่ะดีค่ะ
มันต่อเนื่องไหมมันต่อเนื่องไหมเนาะนะคะลองดูเนาะว่าดามันจะต่อกว่าหรือเปล่านะประโยคที่หนึ่งขึ้นมาว่าประโยคที่หนึ่งเขา fix แล้วเนาะต้องต้องอันหนึ่งต้องเป็นคาแน่นอนเนาะคาบอกว่าในหน้าร้อนที่ร้อนใช้แอร์นานต่อมาปรับแอร์เป็นยี่สิบเจ็ดองศาดีต่อไหมต่อมาเนาะดาว่าไงคะฮาจิมานทำไม
하지만 에어컨은 오래 แป๊บหนึ่งนะคะ 오랜 거는 것은 몸에 좋지 않습니다
อันนี้ดูต่อกว่าไหมฮาจิมานแปลว่าอะไรคะจำได้ไหมฮาจิมาน
แต่ว่า
ไม่ถูกต้องแอร์ทำไมคะ
ใช้ใช้แอร์นาน
เปิดแอร์นานเป็นไง 몸에 좋지 않습니다
เอ่อร่างกายไม่ดีค่ะเออ
ไม่ดีต่อละ
ร่างกาย
ไม่ดีต่อละ
ไม่ดีต่อร่างกาย <laughs> คือแปลอะไรก็ไม่รู้น่าเกลียดจัง
ถ้าร่างกายไม่ดีแปลว่าตัวมันเองเนี่ยต้องต้องเป็นประธานถูกไหมมันจะต้องเป็น 몸이 หรือ 건강 건강이 อย่างเงี้ยคือตัวเขาต้องเป็นประธานอะนะคะแล้วก็ 좋지 않다นึกออกเนาะเหมือนเราบอกว่าสิ่งเนี้ยดีนะ 이것이 좋아요 อย่างเงี้ยนึกนึกออกเนาะคือตัวเขาเองต้องเป็นประธานเข้าเข้าใจเนาะนี่ถึงจะแปลว่าร่างกายไม่ดีสุขภาพไม่ดีอันนี้ดีอย่างเงี้ยเข้าใจเนาะถ้าเราบอกว่าดีต่อไม่ดีต่อมันจะใช้เป็นรูป A นะคะ A 좋다 แปลว่าดีต่อเช่นดีต่อตา 눈에 좋아요ดีต่อสุขภาพ 건강에 좋아요ดีต่อร่างกาย 몸에 좋아요นึกนึกออกเนาะนะคะเข้าใจเนาะเปลี่ยนจาก 좋다 เป็น 나쁘다 ก็ได้นะไม่ดีก็ได้นะเปลี่ยนเป็น 좋지 않다 หรือ 안 좋다 ก็ได้แล้วแล้วแต่แล้วแต่เราจะแต่งประโยค นะคะโอเคเนาะเขาก็บอกว่าการเปิดแอร์นานๆเนี่ยแต่การเปิดแอร์นานๆไม่ดีต่อร่างกายถามตัวเองก่อนคาแล้วต่อด้วยนาหรือคาแล้วต่อด้วยดาอันไหนดูฟังดูดีกว่ากัน
คิดว่าคาต่อด้วยดา
คาต่อด้วยดาถูกต้องเนาะเพราะฉะนั้นนะคะข้อสามไม่ต้องดูตัดทิ้งไปเลยเช่นเดียวกันข้อสองก็ไม่ต้องดูตัดทิ้งไปเลยตอนนี้เหลือแค่สองข้อคือหนึ่งสี่นะนาเราดูไปแล้วเนาะเราดูลานะคะ
คือหนึ่งกับสี่
เนาะนาดูไปนะนาดูไปแล้วนะดูสี่นะสี่บอกว่าอะไรคะคือดีโกคือดีโกพังงี้ทำไมคะ
ข้อหนึ่งใช่ไหมคะดูลา
ดูลาก่อนดูลาเนาะลาว่าไงไม่ดูเลยลาว่าไงคะลาว่าไงคือดี
คือติโกบางเอบางเอมันออกว่าเอ
ถูกต้องถูกต้องเพราะมันแปลว่าของ
บางเอโอโดกาโนมู
นะ
นาจิมยอลคัมคับกิเอคอลิสุอิสอิซึนิกา
อืมกาถูกต้องเนาะมาดูกันนะสี่นะคะขอลาแล้วกันเรียกลาแล้วกันเนาะลาบอกว่าและทำไมคะถ้าอะไร
และถ้าที่คือ
อุณหภูมิของอะไร
แล้วก็มันใช่มันเป็นคำว่าแล้วก็ใช่ไหมคะแล้ว
แล้วก็ และแล้วก็และแล้วก็ถ้าข้างหลังมีคำว่าถ้าอีกเนาะและแล้วก็ทำไมคะถ้าอะไร
ห้องมีอุณหภูมินาจืนานาจืนาจืแปลว่าอะไรคะ
ข้ามกับหนบตา
ต่ำ
ต่ำถูกต้องเนาะอุณหภูมิของห้องต่ำมาก
จะเป็นหวัด
เป็นไงคะ เป็นหวัดได้เนาะแปลว่าเห็นอือนิกาเรารู้เลยนะว่าตรงนี้เป็นเหตุข้างหลังต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งครูเห็นลงท้ายด้วยอือนิกาครูตอบได้เลยนะเอาจริงๆว่าลาไม่สามารถอยู่ท้ายสุดได้มันจะท้ายสุดได้ยังไงอยู่ดีๆเพราะจบประโยคอย่างเงี้ย
ตอบ
มันมันมันจะเพราะจบประโยคได้ไงมันต้องมันต้องมีอะไรอีกสักอย่างหนึ่งข้างหลังจำได้ไหมเราเคยคุยกันแล้วเนาะพวกอาอซออือนิกามันจะต้องมันข้างหน้าเป็นเหตุข้างหลังมันจะเป็นผลน่ะแปลว่ามันต้องมีอะไรอีกสักอย่างหนึ่งอะนะคะมันต้องมีอะไรอีกอยู่ข้างหลังเป็นผลยังไงลาก็อยู่ท้ายสุดไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ลงล็อกพอดีเลยตอบข้ออะไรคะ
หนึ่งค่ะ
ตอบข้อหนึ่งถูกต้องเนาะแล้วตามด้วยนานะคะเขาก็เลยพูดมาว่าประโยคที่หนึ่งเนาะในหน้าร้อนเนี่ยที่มันร้อนเราเปิดแอร์เราใช้แอร์เยอะถูกไหมแล้วก็ตามด้วยแต่ว่า
เพราะว่า
ทำไมแต่ว่าทำไมคะ
ใช้แอร์นาน
몸에 좋지 않습니다เป็นไงคะ
ไม่ดีต่อร่างกายค่ะ
ไม่ดีต่อร่างกายเนาะแล้วเขาบอกว่าและแล้วก็ทำไมถ้าอุณหภูมิห้องเป็นไง
แล้ว ถ้าอุณหภูมิห้องต่ำก็จะเป็นหวัดได้
เป็นหวัดได้เพราะฉะนั้นเป็นไงคะ
เพราะฉะนั้น
ให้เราทำไง
เอ่ออุ่นให้แอร์คอนในอุณหภูมิยี่สิบเจ็ด
องศาดีอย่างนี้เนาะนะคะ ก็ลงพอดีเลยเนาะนะ
ค่ะ
ตอนทำก็ทำแบบเนี้ยนะคะ ก็ใช้วิธีตัด choice เอาเนาะนะคะ